สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับช่อง MooMoo Ranger นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม LINE Rangers ID เกตเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตัวของเซ็ตสึนะนะครับ ในเวล 240 ไฮเปอร์ MAX เซ็ตสึนะนะครับเป็น ลูกสาวของเซชูมารุนะครับ เป็นฝาแฝดกับโทบะนะครับ เป็น Ranger สายไหวพริบธาตุไม้นะครับ มาดู status ของเขานะครับในเวล 240 พลังโจมตีนะครับ ตีเวทนะครับให้มาที่ เกือบ1.8 ล้านเลยนะครับ ให้มาที่1.7 ล้านนะครับ ถือว่าตีหนักมากครับ ส่วนพลังชีวิตนะครับ ให้มาที่6.1 ล้านนะครับ ในเวล 240 ไฮเปอร์ MAX นะครับ ส่วนความเร็วในการโจมตีนะครับ 119 ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ 82 นะครับ ถือว่าโจมตีเร็วแล้วก็เคลื่อนที่ก็ใช้ได้นะครับ ส่วนระยะโจมตีนะครับ ให้มาที่ 180 นะครับ ผมมองว่ายืนใกล้ไปนี้นะครับ มีโอกาสที่จะโดนธาตุไฟโหดๆสอยเอานะครับ ส่วน cooldown Ranger นะครับ ถ้าเวล 140 ก็ 13 วินะครับ max ก็ 6.5 นะครับ ส่วนค่าแร่ธาตุนะครับ ให้มาที่ 1,490 ผมมองว่ามันกลางๆนะครับ ค่อนข้างไปทางเยอะนะครับสำหรับแร่ธาตุ skill ที่1นะครับ ชื่อ skill ก็คือกงล้อวายุนะครับ เขาจะหมุนง้าวยูคาริโนะทาจิคิรินะครับ เพื่อสร้างพายุหมุนสร้างผลลัพธ์ด้านลบให้ศัตรูนะครับ skill นี้เป็น skill โจมตีนะครับ ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรู 3 วินะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย 2,800% นะครับ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ โจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับ เป็น skill โจมตีพื้นฐานของ Ranger นะครับ ผมมองว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับ skill นี้ buff กว้าง 320 จุด แล้วก็ cooldown นะครับ 12 วินะครับ ถือว่า cooldown นานนะครับสำหรับ skill หนึ่ง มาดู skill ที่ 2 ในร่าง hyper นะครับ ชื่อ skill ก็คือดวงจันทร์ของผีเสื้อกลางคืนนะครับ เขาจะเรียกผีเสื้อกลางคืนออกมาสร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกนะครับ skill นี้เป็น skill buff ให้พรรคพวกนะครับ หิวเลือดในพื้นที่ 60% นะครับของพลังชีวิตต่อ 1 วินาทีนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบ skill 60 เปอร์แล้วก็เพิ่มต้านทักษะนะครับ 60 เปอร์นะครับ ถือเป็น skill ที่ดีนะครับ มีเพิ่มหลบเพิ่มต้านนะครับ Ranger ก็จะยืนนานขึ้นนะครับ ถือขึ้นนะครับ skill นี้ buff กว้าง 350 จุดนะครับ cooldown skill นะครับในร่าง Ultra ก็ 12 วินะครับ hyper ก็ 9 วิครับ ส่วนความสามารถในร่าง hyper นะครับ ศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้น 2 ก็เหมือนกับตัวของฮิมาวาริแล้วก็ชินจังนะครับ ก็คือ เพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนะครับ ความสามารถนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ Ranger เรามันยืนได้10 วินาทีขึ้นไปนะครับแล้วก็จะติดแบบสุ่มนะครับ ถือว่าความสามารถนี้โหดมากนะครับ สำหรับเกียร์ฟรีที่แนะนำนะครับ ไม้คทาเกียรติยศหรือไม้คทามนต์ดำนะครับ ถ้าเราเลือกใช้ไม้คทาเกียรติยศก็จะได้ลด cooldown Ranger นะครับ ทีนี้นะครับ คทามนต์ดำนะครับก็จะได้ต้าน skill ขึ้นมานะครับ ช่องกลางนะครับเป็นเกียร์ที่ดีที่สุดก็คือโล่แห่งการปกป้องนะครับ ช่องสุดท้ายนะครับกระเป๋าออก skill นะครับซึ่งเป็นเกียร์พื้นฐานของ ทุกสายนะครับเน้นให้ออก skill นะครับ เดี๋ยวผมจะลองนำไปเล่น stage หลักให้เพื่อนๆได้ดูนะครับไปที่ด่าน396นะครับ ปล่อยตัวไปนะครับ พอเดินออกมาหน้าป้อมแล้วก็ buff skill 2เลยนะครับ ขึ้นเป็นรูปหัวใจนะครับ ฮิวเลือดนะครับแล้วก็ออก skill 2นะครับเขาจะควง ง้าวนะครับขึ้นไปบนศีรษะแล้วก็โจมตีนะครับนี่ครับ เป็นกงล้อวายุนะครับ สำหรับ skill 1นะครับเขาจะควงง้าวอยู่ข้างลำตัวนะครับนะครับ หมุนอยู่ข้างลำตัวนะครับแล้วก็ออก skill 1นะครับ สำหรับ skill 2เขาจะควงเงาอยู่บนศีรษะนะครับแล้วก็โจมตีนะครับนะครับสวยงามมากนะครับ ถือว่าโจมตีหนักใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองนำมาเล่นเป็นทีมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ปล่อยตัวไปนะครับ เนี่ยครับ ควงง้าวนะครับแล้วก็ buff ฮิวเลือดนะครับถือว่าสวยงามมากครับแล้วก็ออก skill โจมตีเลยนะครับ สวยมากครับ skill 1นะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปเล่น PP ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าเซ็ตสึนะมันจะโหดแค่ไหนนะครับ ก็มีตั้งรับชนะอยู่นะครับ ชนะไป4รอบนะครับแพ้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ เขามีหม้อบินนะครับ เดี๋ยวขอรีผ่านนะครับเพราะว่าตัวกันบินผมยังไม่โหดนะครับ มาเจอกับทีมนี้นะครับ เจสแสงเกือบ max นะครับสล็อต max นะครับแล้วก็ บอสซีโอนะครับ ถือว่าโหดใช้ได้นะครับ เขาไม่มีตัวบินนะครับเดี๋ยวขอจัดทีมนะครับ เอาตัวของ เดี๋ยวหม้อบินลงไปนะครับ ไปครับ จะไหวไหมครับ ปล่อยตัวไปนะครับ ไอดีนี้หลังๆมาก็ถือว่าเปิดได้ตัวดีอยู่นะครับ แต่ว่ารอบนี้โทวะยังไม่มานะครับได้ตัวของเซชนะมา2ตัวนะครับ เขาแช่แล้วนะครับ ผมก็ต้องกดอมตะนะครับเพราะว่าเกียร์ผมยังไม่ดีนะครับ ก็พัดมานะครับเราก็พัดกลับนะครับ ตัวของเซลลี่หน้าไม้ผมก็ถอดออกจากทีมแล้วนะครับสำหรับทีมนี้นะครับ คือตัวเรนเจอร์มันเริ่มเยอะแล้วนะครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้นะครับ เกมเมอร์ถือว่าโหดมากนะครับช่วงนี้นะครับ เสกเป็นรูปปั้นนะครับ สำหรับเกมเมอร์นะครับ เนี่ยครับ เซตสึนะนะครับ ถือว่า buff ดีมากนะครับรูปหัวใจขึ้นมาเต็มเลยนะครับ แตกไปนะครับอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าใช้งานดีก็คือมูลเยลลี่นะครับ พอเข้าตำแหน่งประชิดป้อมนี้มีโอกาสที่ป้อมเขาจะแตกง่ายมากนะครับ ถือเป็นตัวที่น่าตามหานะครับสำหรับมูลเยลลี่นะครับ โอ้คนไทยเยอะมากครับ โอ้เพียบเลยครับคนไทยนะครับ หมดทีมนี้ใช่ไหม ตัวกันบินผมยังไม่โหดนะครับขอรีผ่านนะครับ โอ้มีแต่ทีมโหดครับ ขอเจอกับทีมนี้นะครับ ถือว่าโหดเหมือนกันนะครับสล็อตแม็กนะครับเมื่อกี้นะครับ ปล่อยตัวไปนะครับ ทีม2นะครับทีม B นะครับ เขามีดาวินชีนะครับลืมดูนะครับเพราะว่าถ้ามีดาวินชีทีม2ผมจะไม่รีบปล่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกับเซซินะนะครับแต่ว่าเขามีตัวของ นัตสึนะครับซึ่งเป็น ranger ธาตุไฟที่โหดนะครับสำหรับตัวของนัตสึนะครับ เดี๋ยว บอสจระเข้ปล่อยไปเยอะๆนะครับ โอ้บอสซีโอของเพื่อนออกมาช่วยนะครับนี่ครับเสกเป็นกล่องเพียบเลยนะครับ เพื่อนน่าจะปล่อยมาช่วยใช่ไหมครับ อมตะนะครับเกียร์เรายังไม่ดีครับอย่าไป no item นะครับ เป็นไงครับ น่าจะเอาอยู่นะครับสำหรับทีมนี้นะครับ ไหวไหมครับ เกมนะครับ อาศัยเกมแล้วก็มูลเยลลี่นะครับ เกมเสกนะครับ สล็อตนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ สุดยอดครับ แรกๆมาผมก็เกือบรีทิ้งนะครับสำหรับไอดีนี้นะครับ <laughs> หลังๆมาเปิดได้ตัวดีๆนะครับ ชนะไปนะครับ โอ้ทีมนี้โหดนะครับ เดี๋ยวไปสู้กับสาวๆดูมั่งนะครับ น่าจะเป็นไต้หวันใช่ไหมครับ มีตัวของ โดลอนโจแล้วก็อลิสนะครับแล้วก็เจสแสงนะครับแม็กนะครับ ถือว่าเป็นทีมที่ดีนะครับ ไปเลยครับ ก็ต้องไปสู้กันที่เกียร์ด้วยนะครับ ทุกวันนี้ก็ต้องเกียร์เกียร์ดาวนะครับสำหรับเกียร์ของตัว ranger นะครับ แล้วก็ต้องเน้นรถแร่เยอะๆนะครับไม่งั้นปล่อยตัวไม่ได้นะครับ สู้กันทาง combo แร่ combo เนิร์ด ปล่อยตัวนะครับ ใครมีเกียร์ดีตัวดีก็ ชนะไปครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เทคนิคด้วยนะครับ เนี่ยครับ skill สวยมากนะครับสำหรับเซซินะนะครับ นานๆออกมาทีนะครับ skill แต่ว่าสวยงามครับ แต่ว่า skill 2นี่ออกบ่อยอยู่นะครับ เป็น skill buff ไม่แก่พวกนะครับเนี่ยครับ เป็นรูปขึ้นมารูปหัวใจนะครับ อมตะนะครับ นี่ครับ skill โจมตี skill 1นะครับ นานๆออกทีครับสำหรับ skill 1น่าจะเอาอยู่นะครับ ดูนะครับ มูลเยลลี่นะครับบอสจระเข้ไปทำอะไรอยู่ในป้อมนะครับ <laughs> นี่ครับความโหดของมูลเยลลี่นะครับ โดรอนโจก็เจอนะครับก็โดนครับสำหรับโดรอนโจนะครับ ชนะไปนะครับ นานๆถึงจะมาตบสาวๆบ้างนะครับ เล่นที่ต่างจังหวัดนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมก็กลับมาอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ ตัวบินนะครับ ทีมนี้ใช่ไหมครับ โอ้ก็มีโทบะนะครับ โอ้ถือว่าโหดนะครับ ไทกะนะครับ ไปครับลองดูครับ น้องจะฆ่าพี่ได้ไหมครับสำหรับเซซินะนะครับเจอกับโทบะมั่งครับ จะเอาอยู่ไหมครับ เจมมืดนะครับมูลเยลลี่นะครับ โอ้โหดนะครับสำหรับทีมนี้นะครับ จะเอาอยู่ไหมครับ ไทกะโดดยิกๆเลยนะครับโอ้โห อีกอย่างก็คือตัวชนผมนะครับตัวชนยังไม่โหดนะครับ ต้องอาศัยเจมืดกับมนเยลลี่นะครับ สล็อตนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวตัดแร่ชิงแร่นะครับ แล้วก็ตัวของเซซินะนะครับเพิ่มแร่นะครับ พัดมาพัดกลับนะครับไม่งั้นโดนนะครับ ขอแช่เลยนะครับนี่ ยิงเลยครับขีปนาวุธนะครับนี่ เอาเปรียบนะครับ ยังไงก็ต้องเอาแต้มไว้ก่อนนะครับเพราะว่า พรุ่งนี้มันตัดเหล็กพีพีนะครับ อ๋อไม่ใช่พรุ่งนี้นะครับวันมะรืนนะครับ ต้องทำคะแนนให้ได้เยอะๆนะครับเพื่อ ไปไต่เหล็กสะสมดูบี้นะครับ ทีมนี้ก็เจอกันบ่อยนะครับสำหรับชื่อทีมนะโมนะครับเป็น ขึ้นธงญี่ปุ่นนะครับ ก็ชนะไปนะครับ ถือว่าทีมโหดนะครับเมื่อกี้นะครับ โอ้ทีมนี้นะครับ คนไทยนะครับแต่ว่า ขึ้นธงไทยนะครับแต่ว่าชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ถ้ามีตัวของเซรีหม้อบินจะไม่ค่อยไหวนะครับสำหรับทีมผมนะครับ ไอตัวมูนดาร์คฮีโร่ไม่อยู่นะครับ ถ้าทีมนี้น่าจะไหวนะครับ เนี่ยครับแต่ว่าเขามีอินุยาชานะครับ เดี๋ยวมาเจอรุ่นหลานบ้างนะครับ เจอกับเซ็ตสึนะนะครับ เจ้าอยู่ไหมครับ เขามีตัวของ ไอโบบินนะครับเดี๋ยวเอา ดาร์คฮีโร่ไปสอยนะครับ ผมถอนหม้อบินออกนะครับ ไปแล้วครับ ตัวเรนเจอร์ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ เราก็ต้องไปลุ้นที่เกียร์นะครับทีนี้นะครับว่าเกียร์เขาจะสุดนะครับ ปล่อยตัวไปครับ พอผมปล่อยตัวไปเสร็จนะครับผมจะอัพแร่ไปสัก2นะครับกดแร่ไปเพิ่มกดแร่ไป2นะครับ เพื่อให้มันปล่อยตัวได้คล่องนะครับเพราะว่าเกียร์รถแร่ผมยัง ไม่ดีนะครับ ไอโบมาแล้วนะครับ ดาร์คฮีโร่เจ้าอยู่ไหมครับโอ้ยโหดมากครับ อุ้ยสอยไม่ลงนะครับ สอยไม่ไอโบไม่ลงนะครับ แช่เลยครับจังหวะนี้ครับ ขีปนาวุธตามเลยครับโอ้โหทำไมไอโบเขามันโหดจังครับ มาอีกแล้วนะครับไอโบนะครับ จังหวะนี้คูณ1เลยนะครับ อมตะนะครับโอ้โหไอโบ <laughs> เอาอยู่ไหมครับ มูนดาร์คฮีโร่เราสอยได้แล้วนะครับ เซ็ตสึนะยังยืนอยู่เป็นกลุ่มเลยนะครับเนี่ยครับ เพียงแต่ไอโบเขามันโหดนะครับเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ทำลายกลุ่มเขาได้แล้วนะครับ เกือบแพ้นะครับเมื่อกี้นะครับ ไอโบสอยป้อมเกือบแตกนะครับ เดี๋ยวต้องไปส่องเกียร์เขานะครับว่าเขาใส่เกียร์อะไรครับเมื่อกี้นะครับ ปกติมูนดาร์คฮีโร่นี่มันจะสอย ไอโบนี่สอยทีเดียวล่วงเลยนะครับแต่เมื่อกี้เอาไม่อยู่นะครับ นี่ครับเซ็ตสึนะนะครับ ถือว่าช่วยทีมได้นะครับ ชนะไปนะครับ เดี๋ยวไปสรุปผลแล้วก็ส่องดูเกียร์เขาหน่อยนะครับ ขึ้นมาลีกเพชร1แล้วนะครับ ดูทีมหนึ่งนะครับ โอ้เกียร์เขาถือว่าโหดนะครับ มี เซตจันทานะครับ แต่เขาเลือกมาใส่ให้ตัวของสล็อตนะครับ ถ้าไปใส่ให้เจ็ดแสงน่าจะโหดขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็เกียร์ชิ้นนี้นะครับผมว่าใส่ให้เจ็ดแสงน่าจะโหดนะครับ ถือว่าเกียร์ดีนะครับ ทีมที่2นะครับ เลเวลยังไม่เยอะนะครับแต่ว่าตัวเกียร์เขาถือว่าโอเคนะครับ มีตัวของนัตสึนะครับแล้วก็ตัวของบาโยมิ บอสซีโอนะครับ มูลแสงนะครับมูลในหมอดูนะครับ สล็อตแม็กนะครับ เขาใช้ตัวของเอ็ดเวิร์ดมา buff นะครับ เป็น skill ใบนะครับ ดูทีมที่3นะครับ ทีมของสาวๆนะครับน่าจะเป็นสาวไต้หวันนะครับ เจสแสงนะครับแม็กนะครับเจียก็ถือว่า ใช้ได้นะครับแต่ ยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับ ติกิแม็กนะครับเขาเลือกปั้นติกินะครับแล้วก็เจสแสงนะครับ บอสซีโอก็เกือบแม็กนะครับ มาดูทีมนี้นะครับ เจอกันบ่อยนะครับสำหรับทีมนะโมนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกชื่ออะไรนะครับแต่ว่า มันอ่านเป็นภาษาไทยว่านะโมนะครับ โอ้เกียร์สุดมากนะครับมีหน้าแหละครับ เนี่ยครับถือว่าเกียร์โหดนะครับ เขาเลือกปั้นตัวของอลิซาเบธใช่ไหมครับเนี่ยครับ ID หลักผมเปิดได้นะครับเปิดสุ่ม เปิดกระจ้าไป 2,100 รูบี้นะครับถึงการันตีแต่ว่าตัวดัตชิงไม่ออกนะครับได้ตัวของอลิซาเบธนะครับสำหรับ ID หลักผมถือว่าเคลียร์มากนะครับ มีตัวของโทบะนะครับ กอบลินนะครับโยมินะครับไทกะ แล้วก็หน้าไม้นะครับแม็กหมดนะครับเกียร์ถือว่าโหดนะครับ ทีม B นะครับก็ถือว่าโหดนะครับสำหรับเกียร์เขานะครับ มาดูทีมสุดท้ายนะครับถือว่าตึงนะครับดูเกียร์ไอโบจะเป็นไงครับ น่าจะมีหลบใช่ไหมครับโอ้ก็เป็นเกียร์ เซตใหม่นะครับไม่ใช่เซตหลบ skill นะครับ เมื่อกี้เกือบเอาไม่ลงนะครับเขาเลือกเป็นพลังโจมตีกายนะครับ สำหรับ option ที่4เกียร์เขาก็ยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็รับรางวัลก่อนนะครับเดี๋ยวลืมนะครับเพราะว่าบางทีผมก็ลืมรับรางวัลนะครับ ก็เล่นวันละรอบนะครับสำหรับภารกิจ PP ก็เหมือนกันครับทำภารกิจก็พอนะครับ สรุปการใช้งานเซ็ตสึนะแฝดคนน้องนะครับ ถือว่าช่วยทีมได้ดีนะครับ ผมมองว่าเป็นตัว Ranger collabo ที่สามารถปั้น max ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ฮิกุราชิโทบะนะครับแฝดคนพี่นะครับ ที่สามารถปั้น max ได้นะครับสำหรับผมนะครับ ใช้งานยาวๆเลยนะครับสำหรับ Ranger 2ตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปรีวิวลูกสาวของเซชุมรูเซ็ตสึนะนะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีผู้เล่นในเกม LINE Rangers ยังไม่เยอะนะครับ สามารถ add มาเป็นเพื่อนกับผมได้ ผมมีทั้งหมด 10 ID นะครับ สามารถ add มาส่งคะแนนได้เอฟหรือว่านำทีมผมไปช่วยได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ID ไลน์ไว้ใต้คลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่อง MooMoo Ranger เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ